หนู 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 เธอ หนู ตะกร้ามันอีดเดียวนะ เธอดูไซส์เธอสิ โอ้ย เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฮะ เธอ อีหนู เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเธอ ตะกร้าอีดเดียวเอง โอ้ย เธอดูดินี่ เออ เธอดูไซส์เธอกับตะกร้าสินะ ฮะ ไม่ได้แล้ว เธอต้องลดความอ้วนแล้วนะ หนู โอ้ย แม่สงสารตะกร้าจังเลย โห เธอ อ่ะ อ่ะ ไม่ได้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 แล้วเธอต้องกินให้มันน้อยลงนะเนี่ยสบาย เข้าใจไหม ฮะ เข้าใจไหม เธอต้องลดความอ้วนให้มันพอดีตะกร้าเข้าใจไหม อีหนู อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 แหม เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า มันคนละไซส์เลยนะเนี่ย ฮะ อ่ะ โอ้โห นะ แล้วก็นั่งทำ music นะ โห เออ มีความสุขเหรอเธอ ฮะ ฮะ อีหนู อีหนูมีความสุขเหรอ โอ้ย ได้ ได้ที่นอนใหม่ จะเป็นที่นอนหรือโซฟาเนี่ย ฮะ โอ้ ดูสิ ไซส์ โห นะ อืม อ่ะ ชอบ ชอบ คิดว่าตัวเองผอม นะ คิดว่าตัวเองผอม แล้วมันจะนอนได้ไหมเนี่ย ฮะ แล้วจะนอนได้ไหมเนี่ย อืม ทำเคลิ้ม ทำเคลิ้ม ฮะ แล้วหนูจะนอนลงไปได้ไหมเนี่ย คนละไซส์เลย อ่า ดูสิเนี่ย โอ้ย แม่คุณเอ้ย อ่ะ แอค ทำ music ทำ music ไม่ต้องเก๊กสวยจ้า นะ ไม่ต้องเก๊กสวย แหมแม่คุณเอ้ย ไม่ดูไซส์ตัวเองเลย ดูสิ ฮะ โอ้ เดี๋ยวจะนอนลงไปได้ไหมเนี่ยเธอ แหม อ่ะชอบอ่ะชอบอ่ะทำตัวน้อยทำตัวเล็กอ่ะทำตัวเล็ก เออ อืมนะ เธอ เหนื่อยใจกับลูกสาวจ้า